มันต้องคิด
เก็บในนาพร้อมกับไม้ค้ำหวานมาเก็บหวานเก็บไม่หมดเนี่ยจับคำคำตำเนี่ยคำคำตำเนี่ยเออนิ่ม สุกสุก
ไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ตายไปเลย
นู่นไปใช้นู่นตัวใหญ่เก็บไปแล้วมั้งนู่นนู่นนู่น ฝั่งนู่นของฝั่งนู่นอ่ะ
มันจะเป็น
<laughs> มันกินเป็น ขำขำไปก่อน เก็บในนา เดี๋ยว ชวนลุงมาเก็บในนาต้นนี้
ว่าแล้ว
ไหมก็ว่าแล้วสุกแล้วไง
ไฟมันจิก
นะใจจิก มัน
มันมันดิบมันยังจิกเลย
หยอดนะ ไหน โอ้ยมันหำหามมันก็กินแล้วจิกได้เห็นไหม นี่ไหม อืม เก็บเรื่อยเล็มเลยตัวเนี้ยออกแล้วมั้งตรงเนี้ย ไอ้กะนี่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแก
ไหนตอนไหนมันดำ
อืมแก
แกก็เอาไว้ก่อนได้นะ
โอ้ย
ยังมีเยอะอ่ะ ไว้ก่อนก็ได้เอง
เอาไว้ก่อนได้ไงเนี่ยจะทุกข์แล้วนี่
เนี่ยเนี่ย ลูกมันเล็กอะตอนเนี้ย
ตอนลูกโต
ไว้ก่อนก็ได้นะไม่ไว้ก่อนได้ก็กินไม่หมด
เนี่ย
จะให้
ไม่ได้กินไม่หมดตามันดำนี่ต้องเอาออกก่อนเลย
ออด เย็ดไปแล้ว
เดี๋ยวนั้นมันเจ๊ก
ลุงลุงลุง ลุงยิ้มหน่อยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยภาพกงเลยนะอุ้ยยิ้มหน่อย
อือยิ้มหล่อ มีแต่ขวัญหล่อ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ตามดำ
นู่นนะทางนู้นนะ นู่นนี่หวานเนี่ย ร้านข้าวก็มาได้แค่เนี้ยได้ไปสองลูกไม่ได้เอาอะไรมาใส่ เดี๋ยวถุงมาใส่ นู่นนู่นนู่น นู่น กระมัง ใส่กระมังไปก่อน สุกในตัวเนี้ยแกกับตั้งนั้นแหละมันออกก่อน อันนี้อันนี้เองดึงไปหรือไงเนี่ยแล้วก็ขามดึงเมื่อวานนี่ สุกกันนะ
ดึงเมื่อกี้
เออ แกมาแล้วต้นนี้ เดี๋ยวต้นหน้าบ้านก็แกต้นหน้าบ้านข้างบ้าน
ไม่ให้ดู
เอา เอ็งก็ซอยที่นี่ไงไม้นี่ไงเอา เอา
เตี้ยๆก็
เตี้ยๆก่อนไม่ทันจะลดหมาอ่ะอ่ะเตี้ยๆก่อนก็ได้ จะลดหมา นู่นอ่ะปองเลยนู่นอ่ะ นู่นอ่ะ ของลูกอ่ะ ไอ้น้อยต้นอื่นก็มีให้มันมาสร้อยซ้ำอีก ต้นข้าว
เนี่ยมันอยู่ข้างบนยอดเลยนะ
อืม
แกเนี่ยนู่นเนาะปีปีนะ
อืม แกแยะหวานข้าวก็สอยข้างบนน่ะ ตรงนู้นน่ะ ไม้อันคำไปด้วย คำไปด้วยเออมันพอดีเลยไม้คำพอดีเลยเอง ใส่นา ให้แกก็ไว้ก่อนนะ ถ้ามันไม่จัดก็ไว้ก่อนเก็บไปคนอื่นยังได้กินอยู่ เก็บไว้คนอื่นกินมั่ง
ข้างบนจะปีมัน
ทีนี้ไม่ใส่ใบขี้เหล็กแล้วเพราะผิวมันดำ นู่นน่ะตรงนู้นอีก สองลำลูก เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอก่อนพอก่อนไปเก็บพรุ่งนี้มั่งก็ได้
ไก่จะไปจิกแดง
ไม่กิน
เมื่อกี้มันบินอยู่บนต้นเนี่ย
เออช่างมันเถอะให้มันกินมั่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเนี่ย
เออ มันกินมั่งนู่นน่ะมันกินนู่นเดี๋ยวไม่ทัน
เนี่ยเนี่ยตกเนี่ยแกงอมงอม
หมาก็หมาไม่ได้ข้าก็หมาไม่ได้
เดี๋ยวมันตกเลย
เออแต่น้อยมันอยู่หรอก น้อยอยู่กะกลางคืนเออหรือไหมมาสุก ลูกเล็กไว้ข้างบนไว้ข้างบน
เนี่ยตาต้องดูต้องดูตาข้างในมันดำ
ไว้ข้างบน อืมจุดไปนู้น นู้นจัด
อ่ะพอ
วางนู้นนะทางนู้นนะจะพอเนี่ยเอาไปทางนู้น
เด็ดแล้ววะ
นู้นไหนไม่ได้เก็บเลยนู้นนะ อุ้ยล่างนู้นนะขาวๆอะที่เขาบอกมานู้นทางนู้นอะขาวป้องมองปอง เออต้องไล่ลูก
หนังไว้ได้เลยเนาะ
ไว้ได้เหรอไว้ได้ก็เอาไว้เอา
เด็ดแล้ววะ
จะใกล้โดดกินอีก
โอ้ลูกนี้สด
เออน่ะมาให้สุก มันเนี่ยมันสุกมันสุกแบบ มันแก่ก่อนเพื่อนมันมันมันออกก่อนเพื่อนนะตอนเนี้ย แล้วมันก็สมบูรณ์แต่ว่าทำไมลูกเหล็กวะ น่ะ เนี่ย
เคยลูกโตอยู่
เออมันเคยลูกโตอยู่ยังอยู่อีกหลายลูก ยังอยู่อีกเพียบ
ปีที่แล้ว
บนนู่นอู้นู่นนอนนอนจะเกณฑ์ห่วงบนนู่นเนาะลูกโต
แกรู้สึกว่าให้น้อยโซ
อ่ะเดี๋ยวไปอืม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็หลับมันก็ว่าเดี๋ยวมันจะซอย
เดี๋ยวไปพอละ อ่ะ เออมันหลับก่อน มันหลับก่อน
นี่นี่ก็เยอะ
มาได้เป็นกำมังเลย ในแค่นี้ เก็บเมื่อกี้นี่ นี่เก็บเมื่อกี้นี่ลูกมันค่อยสวย ลูกเล็กๆอุ้ยนี่สุกนิ่มเลย อืมลูกนี้สุกนิ่มแป๊ดเลย สุกเอาไว้ข้างบนอุ้ยนี่ก็สุกนะเนี่ย ไม่ต้องไปขำ หวานก็มีสุกตั้งหลายลูกสองลูกสามลูก ไหนนะเก็บแจกน้องสาวกินมั่ง นี่ที่เก็บเมื่อวานนี่ที่เราเก็บเมื่อวานนี่ เก็บเมื่อวานนี่เก็บลูกสวยๆทั้งนั้น อันนี้เราก็จะไว้ใส่บาตรอีกสักคน ไม่บ่มตะเปียกบ่มไอ้นั่น ดำ นี่อันนี้สุกอันนี้สุกแล้ว นี่เริ่มสุกแล้วนี่จะไว้ใส่บาตรลูกสวยๆ ใส่บาตรลูกสวยๆเนี่ยน้องเคยมาก็ให้น้องเคยกินมั่ง แจกกันไป แจกกันไปทั่วๆเดี๋ยวอีกสองน้องยังไม่ได้เออสองน้องสามน้องนี่ <laughs> เดี๋ยวอีกสองน้องสามน้องยังไม่ได้แจกแจกกันไปมั่งนี่นี่ บ่มใบนั่นแล้วลูกก็จะดำ นี่ เก็บมาบ่ม ใบขี้เหล็กบ่มมันร้อนนะ แล้วก็จะมีมะนาวลูกใหญ่ด้วยโอ้ยนี่นี่มะนาว นี่นี่ไล่นู้นนี่มะนาวนะเนี่ยกำปั้นเลยนี่มะนาว มะนาวช้าง ยังไม่แก่เลยนะเก็บมาทำไมเนี่ยเปียกก็เล่น เก็บมาเล่น ปกติมันจะลูกใหญ่กว่านี้มะนาวช้าง เราก็จะมีมะนาวช้าง ใส่สองลูกเก็บมาสองลูก ยังอยู่ปลูกไว้มันรกยังอยู่ คลิปนี้ก็ แค่นี้ละจ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ มาดู <laughs> มาดูกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยไปแล้วสวัสดีจ้า